สวัสดีครับผมสัญชัยนะครับจากร้านจรรยาค้าไม้อยุธยานะครับก็คลิปวิดีโอนี้นะครับอยู่กันที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ กับ บ้านไม้นะครับสไตล์น็อกดาวน์เห็นหลังใหญ่ๆอย่างเงี้ยจะเป็นน็อกดาวน์นะครับ ใช้รถบรรทุกที่ขนย้ายมาเนี่ยทั้งหมด8คันนะครับวัสดุโครงสร้างเนี่ยเป็นไม้เต็งเก่าของผมเนี่ยลอดเสเสายาวตลอดไม่มีต่อเลยนะครับเสาหน้าหกยาวตลอดเลย ฝาผนังภายนอกเนี่ยเป็นไม้กระดานนะฮะ ค่อนข้างหนาเลยหนาประมาณ2เซนแล้วเรามาปรับใสเหลือสักเซนครึ่งนะครับเป็นพวกไม้แดงไม้ประดู่ไม้มะค่า ฝาผนังภายในและฝ้าเพดานเป็นไม้ยางเก่านะครับเป็นงานประมูลฝาผนังโรงเรียนอะไรประมาณนี้ครับ วัสดุหลังคา single roof นำเข้านะครับตัวนี้นำเข้าจากอเมริกาเป็นบ้านไม้เนี่ยฮะไม้เก่าเนื้อแข็งไม้แดงที่อยู่ท่ามกลาง สวนมะพร้าวเนี่ยหลายสิบไร่เนี่ย ให้ตากล้องแพนไปให้ดูสวนมะพร้าว โน่นเอาไปให้เห็นมะพร้าวเยอะๆหน่อยให้มันกว้างกว้างใช่ไหมกว้างดีอ่ะ ฝั่งนี้อะไรนะลำไย เนี่ยเข้ากับบรรยากาศดิสวนลำไย เช้าๆนี่ลองนึกภาพบรรยากาศนะจุดไฟเผามะพร้าวน้ำหอมแบบที่เราทำกินกันเมื่อกี้นะแล้วก็จะมีควันของกาบมะพร้าวหอมๆโหได้บรรยากาศวินเทจ อันนี้เป็นด้านหลังบ้านบ้านหลังนี้นะครับก็จะมี2ห้องนอน2ห้องน้ำ2ห้องแต่งตัวมีเรือนรับรองนะครับมีห้องครัว ระเบียงเดินรอบบ้านเลยอันนี้เป็นด้านหลังบ้านนี้เป็นบันไดหลังบ้านนะกำลังประกอบอยู่ลูกบันไดก็เป็นพวกไม้มะค่านะมะค่าโมงเลยเนี่ย หนา2นิ้วหน้ากว้าง10นิ้ว บันไดหลังบ้านเนี่ยยาว120เซน เดี๋ยว มาดูหน้าบ้านกันเนี่ย เดินให้มันเร็วๆหน่อยดีวะนู่นไปยืนตรงนู้นหน่อยให้มันเห็นเต็มบ้านหน่อย
กล้องได้ดูนะ
ไปยืนนู่นเลยก็ได้ไปยืนปากซอยนู่นเลยก็ได้มันจะได้เห็นต้นมะพร้าวอะไรชัดๆหน่อย อันนี้เต็มหมดแล้วใช่ไหม ไปปากซอยเลยก็ได้มั้งจะได้เห็นชัดๆอันนี้ก็จะเป็นมันเป็นลักษณะเหมือนบ้านกลุ่มเหมือนเรือนแฝด ถ้าพอจำกันได้นะครับมันจะมีบ้านแบบเนี้ยผมเคยเอาไปส่งไว้ที่จันทบุรีแต่หลายปีแล้วเหมือนกันเลยเอาเข้ามาดูใกล้ๆลูกค้าที่เคยชมงานผมมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยจะรู้ว่าร้านจรรยาค้าไม้ของผมเนี่ยเริ่มต้นมาจากงานไม้เลยผมมีชื่อเสียงมาจากงานบ้านไม้น็อคดาวน์นะครับที่ไม่ว่าจะใช้เป็นสกรูน็อตชุบแข็งอย่างเงี้ยต่อบล็อกสว่านยิงการ แทนการใช้ตะปูตีแบบเก่านะครับ ราวลูกกรงระเบียงกันตกแบบกึ่งกลมเอาไม้ที่ใช้ทำวงกบเนี่ยแหละผ่าครึ่งกึ่งกลมเจาะทะลุทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นในแนวตั้งในระยะช่องไฟในระดับ แนวตรงเนี่ยแนวตั้งเนี่ยมันจะต้องเท่ากันทุกลูกถ้าเจาะผิดสักแผงหนึ่งเนี่ย ทิ้งนะฮะมัน เวลามันโป๊แล้วมันจะไม่เนียนโป๊แล้วงานมันจะไม่สวย ลอดตรง เดี๋ยวตากล้องก้มลงไปแล้วเห็นไหมลอดตรงให้เขาให้ผู้ชมเขาดูหน่อยว่ามันถี่ไหมข้างล่าง เห็นไหม ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นขยับมาไม่เห็นไม่เป็นไร ไอตัวกันสาดตัวนี้แผ่นพอลีคาร์บอเนตอันนี้ลูกค้าให้ช่างเข้ามาติดตั้งเองนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับงานผมงานของผมรางน้ำเนี่ยจะเป็นรางน้ำสแตนเลสเสร็จแล้วตีฝ้าปิด เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกัน อาจจะดูได้บางห้องนะครับเพราะว่าทีมงานเขาเริ่ม เก็บงานเลยเนี่ยผมใช้ไฮบริดวูดเทคนะในการ จบงานรอบสุดท้ายเพราะฉะนั้นพวกนี้ดีนะผมว่าเป็นยี่ห้อที่ค่อนข้างได้รับการยอมรับณปัจจุบันนะฮะ เนี่ยดู รอยต่อพื้นเนี่ยพนักนั่งแบบ นั่งสบายๆเนี่ยเช้าๆมาอากาศชื้นๆฝนตกๆอันนี้ฝนน่าจะใกล้ตกแล้วล่ะเพราะว่า ร้อนชะมัด เฮ้ยอ๋อ มันเป็นแบบไอ้นี่เหรอวะ smart ลูกค้าซื้อมาให้มันเนี่ยแจ๋วดีเว้ยเป็น smart lock ลูกค้าเขาให้เปลี่ยนให้ใช่ไหมอ๋อโอเคนี่ไปดูพื้นเนี่ยนี่ไง สวยๆเลย แต่อย่าเผลอเข้าไปเหยียบนะเหยียบเดี๋ยวให้ขัดทาใหม่ ในนั้นเนี่ยจะมีห้องน้ำพร้อมสุขภัณฑ์จริงๆสุขภัณฑ์มาตรฐานห้องน้ำของผมเป็น American Standard มานะแต่ลูกค้า ซื้อมาให้เปลี่ยนอยากได้ที่มันดีขึ้น top แพงขึ้นนั่นแหละ และด้านนั้นก็จะเป็นห้องแต่งตัวมันจะเป็นประตูบานสไลด์นะระบบไฟฟ้าภายในทำให้หมดแล้วนะครับ ลูกบิดนี้เข้าท่าปะ แจ๋วเลย หน้าต่างกระจก อันนี้กำลังจะเดินสายเมนวางระบบสายเมน ใช่ไหม ไว้ข้างล่างอ่ะไปใต้ถุนเดี๋ยวไปดูในครัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเดิน ดูเรือนต่อไปอันนี้ที่เห็นแป้งขาวๆนี่คือเราขัดนะขัดแล้วก็เดี๋ยวจะลงเก็บงานรอบสุดท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในครัว ลูกค้าก็ให้ทำเคาน์เตอร์ให้นะฮะก็ ดีที่สุดทำดีที่สุดก็ได้ประมาณนี้ผมไม่ใช่ช่าง เขาเรียกอะไรอะช่างเฟอร์นิเจอร์โดยอาชีพ พอทำได้ก็งานประมาณนี้สวยประมาณหนึ่งงานฝ้าเพดานเป็นแบบโชว์ท้องจันทันเพราะฉะนั้นจันทันจะเป็นแบบ นิ้วครึ่งคูณ6ใหญ่ๆเลยฝ้าเพดานไม้ยาง เนี่ยผนังพวกนี้เนี่ยไม้แดงทั้งนั้นเนี่ยช้อนให้ดูความหนาของไม้แต่ละแผ่นหน่อยไม้ฝาเนี่ย หนาตึบ หน้าต่างข้างๆพวกนี้จะเป็นบานเลื่อนนะครับ เวลาเมื่อก่อนอะเวอร์ชันเก่าๆมันจะเป็น บานเปิดเวลาเปิดแล้วทางเดินมันแคบอยู่แล้วมันจะติดแต่เนี้ย พอเป็นบานเลื่อนมันกว้างดูพื้นห้องสองห้องนี้จะเหมือนกันนะครับก็คือข้างในมันจะมี ห้องนอนและมีห้องน้ำแล้วก็มีห้องแต่งตัวงานฝ้าแบบโชว์ท้องจันทันเหมือนกัน ทางนี้ก็จะเป็นระเบียงอันนี้แต่กล้องมายืนตรงนี้เนี่ยแพนให้เห็นระเบียงกว้างๆนะ ขอบหน้าต่างของผมพวกนี้เป็นขอบ4นะครับเนี่ยให้ลูกค้าดูตั้งแต่ตรงนู้นมาเลย คือมันจะค่อนข้างเป็นวิว360องศาของบ้านหลังนี้ฮะระเบียงมันจะเดินตั้งแต่แถบนู้น มาข้างนี้ เลี้ยวมาข้างหลังอีกนะครับเนี่ยงานลูกกรงกระจกของผมเหมือนเดิมไม้กึ่งกลม พื้นตัวนี้เป็นพื้นไม้เนื้อแข็งนะครับไม้เต็งเก่า6นิ้ว ตีร่องมนนะครับเว้นร่องไอ้พื้นบ้านที่ถูกต้องจริงๆอ่ะเวลามันร้อนชื้นอากาศแบบนี้มันควรที่จะตีเว้นร่องนะครับ ไม้มันเป็นวัสดุจากธรรมชาติไม่ว่าภูมิอากาศเป็นแบบไหนไม้มันจะไวต่ออุณหภูมิมีหดมีขยายนะครับแต่มันอาจจะไม่มากเหมือนไม้ใหม่ อยากเดินไปดูห้องนู้นจังเลยแต่แห้งยังเนี่ย ขออนุญาตเหยียบ เก้าๆมาหน่อย โอเคแห้งแล้วนี่ให้ดูภายในเนี่ย นี่เก็บสีแล้วเหมือนกันเราเน้นเป็นสีธรรมชาติ ไม่ไปกบทับย้อมโถมลายไม้นะเรายังให้เห็นลายเสี้ยนไม้ ธรรมชาติของลายไม้อยู่นะครับ งานสแตนเลสงานรางน้ำพวกนี้งานเราแต่พวกอย่างเงี้ยไม่ใช่เท่านั้นเองนะฮะไอแผ่นโพลีคาร์บอเนตที่เป็นสแตนเลสข้างบนเนี่ยพวกนี้ผมไม่ได้รับนะฮะแต่ มันไม่น่าจะเหนือบ่ากว่าแรงเวลาที่ลูกค้าถ้าจะต่อไปจะไปทำรางน้ำหรือจะไปต่อเติมอะไรเนี่ยมันติดต่อช่างเฉพาะทางก็ได้แต่เฉพาะทางของผมนี่คือ งานบ้านไม้สวยๆงานคัดไม้คุณภาพดีๆที่เห็นแบบนี้นะครับ ไม้ฝาแต่ละแผ่นของผมเนี่ยผมพยายามคัดยาวที่สุดนะครับ ถ้าจะต่อให้น้อยที่สุดแต่งานเสางานลอดงานเส อุปกรณ์โครงสร้างไอ้ไม้เครื่องโครงสร้างต่างๆต้องไม่ต่ออันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ร้านผม ไม้กึ่งกลมต้องเป็นไม้เนื้อแข็งไม่ใช่ไม้ยางไม่ใช่ไม้เบญจพรรณลูกค้ายังเข้าใจผิดอีกหลายๆคนนะครับว่าไม้เบญจพรรณเป็นไม้ที่ดีเป็นไม้เนื้อแข็งจริงๆไม่ใช่เบญจพรรณเป็นไม้รวมๆนะมันเป็นไม้ใหม่ ไม้ต่างประเทศ ส่วนตัวนะครับผมว่าไม้เนื้อแข็งที่ใช้ทำงานโครงสร้างไม้ไทยนี่ดีที่สุดแล้วครับไม้ตะเคียนไม้เต็งพวกนี้ใช้ได้ ฝากไว้ประมาณนี้ ที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนี้ราคาหลังนี้200ไม่ใช่200ดิ 2,400 แบงค์เทา รายละเอียดสงสัยอะไรมาคุยกันที่โรงงานนะครับ สอบถามเข้ามาได้ยินดีตอบคำถามให้ทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ